อ่าวันนี้ น้องขันเงินพาป๊าป๊ามากินวันพ่อ นี่วันนี้ห้าธันวานะ นี่ Mk เขามีโปรเนาะ กินครบ ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทได้อันนี้ขันเงินให้เพื่อนๆดูได้อะไรได้ฮาเก๋าฟรีด้วยอย่าลืมพาพ่อมากินนะเยอะ นี่ ได้ฮาเก๋าด้วยนะเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาถึงวันที่เจ็ดธันวา นี่ อ่ะขันเงินมีอะไรให้ป๊าป๊า มีอะไรให้ป๊าป๊าครับ นี่เอาอะไรให้ป๊าป๊า เป็นอะไรโชว์ให้เพื่อนๆดูนี่ที่โรงเรียนทำอะไรมา นี่เป็นการ์ดข้างในเขียนว่าอะไรให้เพื่อนดูหน่อย เขียนว่าอะไรข้างในเขียนอะไร แล้วมีอะไรอีกมีอะไรให้ป๊าป๊าอีก เป็นกรอบคล้ายๆกรอบรูปเนาะระบายสี อันสุดท้ายเป็นอะไรครับสเปรย์แอลกอฮอล์เออไหนกอดป๊าป๊าหน่อยกอดแล้วหอมป๊าป๊าด้วย แล้วป๊าป๊าไหม โอเคบ๊ายบาย